สวัสดี FC ครับผม
ได้ลาบเป็ดมาให้พ่อมาก
โอ้
ครับ
เอาวันนี้
เออ
มาโค้งสุดท้าย
นี่ยังนี่กินเขาอันนี้บ่
สำหรับพ่อมาก
เขาเอาไว้ให้หมาครับ
เด้เราว่ามันกินอันนี้
เลขผีบอกครับผมเนาะเอามารอติดตามไปน้ำกัน
ครับผมเอาอยู่นะเราพ่อว่าต้องลงมาดอก
รอติดตามไปพร้อมๆกัน พ่อมาก
ว่าสิบ่มีผู้มา
โอ้ยมาคือเก่าละเนาะ
<laughs> มาสิว่ามีผู้มา
เออ ยังไงสิบ่มีผู้มา ตั้งใจมาอยู่ปัน
โอ้น
เพื่อน
ตั้งใจมาก
ตั้งใจมา เอา
เอ้ามือนั่น
เออ
เดี๋ยวสิเว้าฟัง
ว่าจังได
ผู้ที่ว่าเว้าให้ฟัง
เออ
เสียงผู้หญิงเขาว่า เมียเจ้าเด้
เอ้า
หือ
ผู้ใด
ผู้นั่นแหละเขาว่าเขาเป็นเมียเจ้า
เอ้า
เอา
ผู้ใดน้อบาดนี่
เพิ่นค่าใจอยู่พี่น้อง
เออ
เอาวันนั้น
เออ
เพิ่นว่ามีเสียงผู้หญิงมา เห็นมาแต่ว่าบ่เห็นโต แม่นบ่พ่อ
เออ ครับผม
ได้ยินแต่เสียง
มาบ่เห็นตัว
ครับ
เขาว่าเป็นเมียพ่อไหว
ครับ
เฮ้ย
เขามาแจ้งเราบ่
บอกเขาบอกในมือนั่นละ
เขาบอกในมือนั่นเลย
หือ
ครับเขาว่าข้อยก็เมีย พ่อไว้ตัวว่าซั่น
เอา
ผีจังไหนน้อบาดมา
โอ้ผู้หญิงที่ว่าพ่อบ่เห็นหน้าได้ยินแต่เสียง
เนี่ย
บัดนี้หลังจากทีมงานกลับขึ้นไปเพิ่นมาไหม เพิ่นมาไหมบ่
บ่จักคนมายามใดดอกแต่ว่าข้อยก็เมีย
โอ้
พ่อไว้ตัวว่าซั่น
บาดนี่ FC เอ้ย
โอ้ยข่อยมาคิดยากนำเพิ่นเถอะนะพี่น้องเอ้ย
เออ
จักเมียผู้ใดล่ะป่านนี้มาหลายคนคักแท้
จังได๋จังว่าหลายคน
เอาพอไหวเพิ่นหลายไหม
เออ
ที่ สิเถอะ
บ่เห็นหน้าเห็นตาตาได้ยินแต่เสียงบ่พอ
ผู้
ครับ
โอ
ข้อย้ก็เมียพ่อไว้ตัว
นั่น
พี่
ฟังคักๆเด้อพี่น้อง
เอาผี
พ่อน้ำมากเป็นคนเว้าเองนะ
ครับผม อันนี้
เพิ่นมาสื่อสารกันได้นี่
มาสื่อสารพ่อมาก ให้พ่อมากได้ยิน
นะ
เฮ้ยว่ามันยาน้ำก้นมาอยู่บ่นี้เลยนี่
<laughs> โอ้ยอดเรียนเลย
เอ อ
ขนลุกเลยเดี๋ยวนี้พ่อ
เนี่ย
โอ
ขนลุกเลย้ดิ ขนหัวลุกยามยามอยู่ดิเดี๋ยวนี้
ว้าย ก็ได้สับสนนำ
บ่แม่นดอก
เออ
จักผู้ยั่งผู้อยู่
เออ
ก็บ่รู้ได้นี่พี่น้อง
โอ้ผู้ใดดอกบาดเนาะ
มันมีหลายปานนั้นบ่
ห่วย
แล้วจำบ่ชื่อบ่ได้
มันจำซื้อบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
ปาดโทษพี่น้องเอ้ย
เอาครับ FC ครับ
มันหลาย
เออ ขนหัวลุกยามยามอยู่ FC เอ้ยวันนี้
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเมียพ่อไหว
เออเพิ่นบอกเลขบ่พอ
บ่ครับแต่หากว่า ข้อยก็เมียพ่อไว้ตัวซั่น
พี่
โอ้
เป็นหมู่รู้จักกันอีกว่าซั่นเอ้า
โอ
ปาดโทษ
ก็จัก้แล้วก็ว่าสิแล้ว
มันเป็นบ่รู้จักกันติ
อือ
โอ้
เพิ่นมา
เพิ่นเห็นผมอยู่แต่ผมบ่เห็นเพิ่นติ
โอ้
บาดนี้
จักแล้วจักเห็นบ่เห็นหรือว่านั่น
โอ้เพิ่น อืม เพิ่นมารายงานตัวเองเนี่ยติ
เออ
โอ
อืม้
เอา FC เอ้ยบาดนี้
อืมนี่ละซอสเด็ดพี่น้องเอ้ย งานเขาแท้
ขนาดว่าผีก็ยังมาถาพ่อไหว
อืม
ผีก็ยังว่าเป็นเมียอีก
อืม
อัน
จังไดอีกพ่อ
แต่ว่า
จัง
หึ
36มันสิแม่นบ่
เอ้า
เขามาบอกไม่ดี
ครับ
ว้าย
มาจากคน ผู้เมียผมนี่บอกมาบอก
บ่
<laughs>
โอ้ย คาดว่า เมียพ่อให้บอกก็สิโพดดอก
เออ
อื
โอ
ม
้
เอ้า ผู้ใดมาบอกพ่อบาดแดดตัวนี้
ผู้หญิงผู้ชายบัดนี้ผีผู้หญิงผู้ชาย
อันผู้ชายนั่นล่ะ
โอ้ผู้ชาย
ผีผู้ชาย
ครับ
เขาว่าจังไดพ่อ
ว่า36
36
36
ครับ
ได้ยินชัดเจนเลย
ครับ
อืมพี่น้องเอ้ย เขามาบอกสองตัวอีกแล้ว
วังหันบอก3 โต
อ่า
เขาลืมบอกเลข2 โตเขาเลยมาบอกอีกมันบ่
ครับ
โอ้ เอา FC เอ้ยบาทนี้มาตรงคักตรงแน่ที่บาทนี้
โอ้ อืม โอ้เขาว่า36คือบ่ติ
ครับ
หรือจังได
จักแล้ว
โอ้สองตัวบาดพี่น้อง
อันผู้หนึ่งคือบ่เห็นน่ะ
ผู้หนึ่งที่ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวบ้านมาอยู่พอ
ครับ เอ้า
<laughs>
เกี่ยว
ผู้นั้นเลี้ยงงัว
ไปเลี้ยงงัวเกี่ยวหญ้าให้งัวบ่ทัน
อืม
มาบ่ทัน
โอ้แสดงว่า
ตรงมองไหนหูจักบ่
หึตรงไหน
ตรงกับบ้านเลขที่พ่อมา
ตี
293
โอ้
เพิ่นให้982บ่
อืม
บ้านนี้บ้านเลขที่392เอาหัวขึ้นหัวลง
อืม อืม36 39อืม
เอา FC ครับงวดต่องวดนี่พ่อมากผีมาบอกให้3 ตัวคือ982มือนี่มาให้2 ตัวอีกแล้ว
อืม
เอา2 ตัวล่างไปเอาหัวขึ้นหัวลงนะครับเด้อเพราะว่าเลขตัวนี้สำคัญครับพี่ครับ
อืม อ่า
982นี่ก็สำคัญคือกันครับ
เพราะว่าเคยเฮ็ดมาหลายเที่ยแล้ว
แม่น
อ่า
แต่ทีมงานบ่ได้เอาลงให้ครับ <laughs> พี่ครับเอาหัวลงให้แต่ว่ามีอยู่หรอก 39 39 36
อืม 36 39
ครับ
โอ้เขาแสดงเขามาบอกทั้งบนทั้งล่างเลยตัวพ่องวดนี้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวแม่นบ่
392
ครับ
ปาโทจำได้บ่สามตัวที่แรกเขามาให้น่ะ
เอ้า ข้อยจำบ่ได้แล้วของเอาไปแล้ว
โอ้
โอ้เอาไปแล้วจำบ่ได้ให้แล้วให้เลย
เออ
ไม่พูดมาก ให้เท่าเดียวแล้วเลย
ครับไม่พูดมากเหมือนชื่อ
เออ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยบาทแขนๆเด้อบาทดีเด้ออย่าลืมคิดถึงพ่อมากด้วยใครมีโชคมีหมาน
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเลขออกตัวนี้
ถ่าอยู่ว่าซั่นย่านบ่มาว่าซั่นว่า
อืม อืม
ปากกาก็เบิดอีกแล้ว FC เอ้ยบาดนี้
อืม
<laughs> เอา
อืม
เพิ่นมาว่าคักมันบ่พอ
ครับ
36บ่ว่าติ
ครับ
โอ้ ตรงกับบ้านเลขที่ครับ FC ครับผม
เขาว่า3 3 5บ่แม่นมันสิ36ว่าซั่น
โอ้ 35มันบ่แม่นมันเป็น36
ครับ
สิบ่ได้กันไว้อีกบ่35
อืม โอ้35มันมาแมน มันต้องเป็น36
ครับ
อ๋อพี่น้องเอ้ยฟังเอาเด้อ
อืม
กันไว้เล็กน้อยเนาะ35เนาะเพราะว่า
ครับ มันบ่แม่นครับมันแม่นว่าติ
หามันแมนเพราะหามันกลับกันเนาะ
อืม อืม เขียนแต่ตัวใหญ่ เอ้าช่องน้อยๆก็มีดอกครับ FC ครับผม อืม
โอ้ ได้ทั้ง3ตัวได้ทั้ง 2ตัวเกือบ
เออ ได้ทั้ง3ตัวบน2ตัวล่างบัดนี้ อืม โอ้
โอ้อัน3ตัวที่แรกพ่อก็จำบ่ได้เลยเป็นบ่
ครับ
จำบ่ได้เลยให้แล้วให้เลย เนาะ ได้ยินแตาเพิ่นมาตอนวัดได้ยินเพิ่นว่า
เออ
982
เออ
เออ
9
แม่นบ่
คือสิแม่น
คือสิแม่น
คือสิแม่นติ โอ้
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยชัดเจนในบ้านนี้
อืม
หลังจากมื้อนั้นมาก็เพิ่งได้เดินทางมานี้
ครับ อืม
เนาะบ้านนี้ก็ได้มาเพิ่ม
มาเพิ่มคือเลขล่าง
คือเลข2ตัว
อาจสิเป็นเลขล่างเลขบนก็เป็นได้เนาะเฮาก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นว่าจังไดก็เอาไปจังซั่นล่ะครับ FC ครับผม
อืม
ตามที่พ่อมากเพิ่นเว้าให้ฟัง
อืม
ผีมาบอกเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เว้าตามผีบอก
บ่แม่นผีจักผีจักคนแล้วน่ะได้ยินจั่งซั้น
หึ
มันได้ยินติ
เอ้าจักผีเห็นตัวบ่ซั่น
บ่เห็นแล้วเอ๊ะ
บ่เห็นตัว
เออแต่
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นผีคือคน
ครับ
บ่เห็นตัวบ่ฮู้ว่าเป็นผีคือคนครับพี่ครับผม พ่อมากคนว่าอันมื้อเช้านี่กินข้าวแล้วบ่
ไร
มื้อเช้านี่กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
เด้เออบาดนี้คักๆเด้อบาดเด้อลาบเป็ดเด้อ
ครับ โอ้ยสาธุแฮงอยากอยู่
ครับสาธุสาธุครับผมแห่งอยากอยู่ว่าซั่น
โอ้แฮงอยากอยู่ติ
ลาบเป็ดเนี่ยอยากอยู่อีหลีเรื่องจริง
อยากเป็น เออ โอ้ยตั้งเพิ่นถามกินหลายเดือนนี่เด้ครับอีซี่ครับหาร้านขายลาบเป็ดบ่พอ
หลายเดือนเลยบ่
เออ
จนสินำมาฮอด
หาพ่อตั้งแต่อันยามมื้อแลงแหม
โอ้ส่วนมากยามเช้าเขาเจ้าบ่ค่อยอันนั้นเนาะ
เออยามมื้อเช้าเขาเจ้าบ่ขาย
ครับเขาเจ้าจะเปิดช่วงบ่าย
เออเจ้าบ่ตรงบ่ายมื้อนี้มาสาย
มาสาย
ก็เลย เที่ยงพอดีครับพี่ซี่ครับพ่อมากที่ได้กิน
อืม อืม
ข้าวกับลาบเป็ด
โอ้
ข้าวเหนียวบายบักขามบ่ล่ะนะ
ไหนครับ
นั่นเหลียวบักขามสุกมัน
โอ้ยใบขามยังได้สมสิตาย
เออ
เอาครับพี่ครับสมบริษัทครับพี่ครับผมเออ
โอ้พี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ชุดนี้ อ่า
เอายกขึ้นหมดรถ
อ่า
เอาพอ
อืม
ยกขึ้นให้เบิดรถ
อืม
รวมอยู่ในหันเลย
อ่า เป็น
เพราะว่า ทั้งตั้งแต่ตองวด
อืม
แล้วก็มือนี่โค้งสุดท้ายฟันธงไปเลยครับอีซี่ครับผม
เป็นกันไหมพี่น้องเนาะ
ครับ
สรุป
หลายในยักหน่อยเพราะว่ามีบ้านเลขที่เขาไปเสริมน้ำครับบ้านที่293ตรงกับพ่อมากคนเว้าเด้อครับเด้อเลขผีมาบอกนะครับเนาะ
อืม
แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม อย่าลืมนะครับ FC เอ้า
อืม
ปะโท
เสียงปลาบ่พอ
ปลาคอใหญ่บ่นี่บ่อนตึกแหขึ้นมามื้อนั้นได้ปลา
จักแล้ว เสียงปลาตัวนั้น
ครับ
นอนเฝ้าอยู่นี่
แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
แคปหน้าจอครับผมเนาะ
โศกให้มานให้ร่ำให้รวยน้ำกันครับ FC ครับผม
ฟัง
เลขผีบอกนะครับเนาะ
เฮงๆปังๆครับ
พอมา